สีมาเยือนอีกหนึ่งหน รวมพลังอนุบาลศรีสะเกษทุกๆคน มารวมพลแข่งกีฬาสามัคคี ขอต้อนรับขบวนพาเหรดคณะสีชมพูโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษค่ะ Ladies and gentlemen, welcome to Pink Wonderland Parade. We proud to show the wonderful and beautiful in Pink Parade.
欢迎光临来到粉红色学校运动比赛，ยินดีต้อนรับสีชมพู ขอเสียงชมพูสีชมพูหน่อยครับ สุดยอด
สีชมพูนั้นเป็นสีแห่งความรักความอบอุ่น มิตรภาพกำลังใจและความสนุกสนานนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาในธีม Pink Wonderland ค่ะ น่ารักสดใสมากเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ แล้วก็ดรัมเมเยอร์สีชมพูนะครับ หวานแหววสดสวยนะครับ สีสันสดสวยงดงามเป็นอย่างมากนะครับ ทั้งหล่อทั้งสวยเลยทีเดียวนะครับ ตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป หก เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ กีฬาสร้างไมตรีสามัคคีสีชมพู รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยน้ำใจนักกีฬาค่ะ และรณรงค์ให้ทิ้งขยะลงถังคือพลังรักสะอาด สีชมพูขอเชิญเชิญชวนรณรงค์ให้ทุกคน reduce reuse and recycle ค่ะ
ครับแล้วก็ตามด้วยนะครับกองเชียร์นะครับสีชมพูนะครับมาในธีมนะครับ Pink Wonderland นะครับแดนมหัศจรรย์นั่นเองนะครับเนรมิตความฝันนะครับให้วัยเด็กๆนะครับในสู่โลกความเป็นจริงนะครับ แล้วก็ทั้งสวยทั้งหล่อเลยในวันนี้นะครับ สีสันสดใสงดงามนะครับ สีชมพูนะครับ
ตามด้วยทัพนักกีฬาสีชมพูนะคะ ลูกๆสีชมพูของเรามีความสุขมากค่ะ ถึงประชากรเราจะน้อยนะคะ แต่มีคุณภาพมากนะคะ วันนี้นะคะมาครบทุกคนไม่มีใครขาดเลยนะคะ แล้วก็อยู่ร่วมการแข่งขันกีฬาและทำกิจกรรมตั้งแต่เช้าถึงเย็นค่ะ
ครับแล้วตามด้วยนะครับป้ายกีฬาสีนะครับรณรงค์นะครับ สิ่งแวดล้อมรักสิ่งแวดล้อมรักโลกรักสิ่งแวดล้อมครับ
สีชมพูรู้เท่าทันสื่อค่ะ รณรงค์ให้ทุกคนได้รู้เท่าทันสื่อ เทคโนโลยีคือการที่เราไม่หลงเชื่อเนื้อหาที่ได้อ่าน อ่านสื่อออกบอกคนได้ค่ะ และนะคะวันนี้นะคะ สีชมพูนั้นนะคะ นอกจากจะ
รณรงค์เรื่องสื่อแล้วนะครับ ยังมีครับช่วงนี้ครับบอลโลกนะครับบอลโลกครับ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ อันนี้คือโชว์ถ้วยรางวัลชุสรีเมคเป็นถ้วยที่มอบให้แก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลโลก
ครับ ครับ
World Cup ค่ะ สองพันสิบสอง ค่ะ
ครับตอนนี้ก็แปดทีมสุดท้ายแล้วนะครับครับ ต่อไปนะครับก็ตามด้วยนะครับคณะสีนะครับนำโดยคุณครูศศิยพรเพียสายประธานสีชมพู
ทีมงานเข้มแข็งและมีคุณภาพค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทีมสีชมพูทุกท่านนะครับ ทุกความรักความผูกพันนะครับ